การประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนา
เป็นมานะคะ การประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนา หรือว่า UNCTAD จัดตั้งขึ้นในปี คศ 1964 เป็นองค์กรสังกัดองค์การสหประชาชาติ ทำหน้าที่เป็นศูนย์ประสานงานขององค์การสหประชาชาติ เพื่อสร้างความเจริญทางการค้าและการพัฒนา สนับสนุนการดำเนินงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในสาขาการลงทุน การเงิน เทคโนโลยี การพัฒนาองค์กรธุรกิจ ประสงค์การก่อตั้งนะคะ 1. เพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่มีระดับการพัฒนาที่แตกต่างกัน และมุ่งขจัดอุปสรรค เพื่อให้ประเทศที่กำลังพัฒนาได้รับประโยชน์จากการค้าระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ โดยการร่วมมือขององค์การต่างๆ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกที่มีอยู่อย่างใกล้ชิดค่ะ เพื่อดำเนินงานด้านต่างๆ เช่น การเจรจาต่อรองปัญหากฎหมาย อันเกี่ยวเนื่องกับการค้าระหว่างประเทศ โดยร่วมมือกับหน่วยงานอื่นของสหประชาชาติค่ะ เป็นศูนย์กลางระดับโลกในการดำเนินงานเพื่อนโยบายการค้าและการพัฒนาของประเทศต่างๆ รวมทั้งกลุ่มเศรษฐกิจระดับภูมิภาคต่างๆ มีความสอดคล้องซึ่งกันและกันค่ะ
บทบาทและหน้าที่ที่สำคัญ 1. ริเริ่มให้มีระบบสิทธิประโยชน์ทางการค้าโดยจัดทำโครงการให้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร และการยกเว้นการลดหย่อนอากร สินค้าที่ได้รับสิทธิพิเศษทางการค้าให้แก่ประเทศกำลังพัฒนา โครงการนี้ช่วยให้ประเทศกำลังพัฒนาพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นและขยายการค้าระหว่างประเทศกำลังพัฒนา จากการประชุมUNCTAD สมัยที่ 4 ปีคศ 1976 ที่ประชุมมีมติให้จัดโครงการร่วมเพื่อสินค้าโภคภัณฑ์ โดยวางกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการผลิตอยู่ในระดับที่เหมาะสม ทั้งระดับราคา การปรับปรุงประสิทธิภาพ ลดต้นทุน ส่งเสริมการขยายตัวด้านการค้าที่มีต่อประเทศไทย ปฏิญญากรุงเทพ ซึ่งแสดงฉันทามติของสมาชิกจะร่วมกันในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เพื่อทำให้ประเทศสมาชิกได้รับประโยชน์จากกระบวนการโลกาภิวัตน์ในด้านการค้า การลงทุน ความก้าวหน้าเทคโนโลยีอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม แผนปฏิบัติการกรุงเทพ เป็นแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ นโยบาย และมาตรการในการดำเนินนโยบาย ด้านการค้า การเงิน การลงทุน และการพัฒนาที่ประเทศสมาชิกเห็นชอบร่วมกัน